เลยนะคะ
ได้ข่าวว่าเราจะไปโพสต์ได้ไหม ฮะ เมื่อได้ข่าวว่าเราจะไปโพสต์
เขาเมื่อเราไปโผล่
เออ แต่ว่าเนี่ยไปเขาก็ยังหลาย
หนูยังไม่ได้ใส่น้ำปลา
ไม่ใช้การมาลัก
แซ่บบ่ลุงจิม
กล้องหลายโพด
เออหนึ่งแอดชัย
มามามากัน
น้องจิมมี่มาซ่าน FC กินเขาก็ลง FC อะไรผมว่าน้องจิมมี่
นุ่นปะ
โอ้แล้ว
กินข้าวหน่อยลูก
แต่เครื่องเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคน
เขาข้าวหน่อย
หน้าเรียนแมบๆเดียว
ตองมากินข้าวลูก
อ่ะไม่อยาก ไม่อยากข้าวท่านว่าไม่อยากก็ว่ากินบ่คัดใจเฮาใครอยากไปหิวก็กินให้เต็มที่ ใครไม่อยากอดไว้สักก่อน
กินให้หมด ครับกินข้าวเหนียวให้หมดครับปันหนึ่ง
ลูกมาถึงไม่ได้
โอ้แต่มา
กินนะ
วางวาง
เด็กชายจิมมี่
จะเอาให้ไหมเอามานี่เอา
น้องผู้ชายใช่น้องเฮดอาร์หรือเปล่าคะใช่จ้าคุณ นัท อ่า
เด็กหญิงแอนจะไปทำก๋วยเตี๋ยว
เลย อ้าวน้องพลกินข้าวยัง
เอาน้องพลมานั่งน้องพล
ลุงนั่งหัวก็ได้
น้องพลกินข้าวด้วยนะ
แน่แน่แน่
อ้าวน้องพลต้องไร2 ชั่วโมงจะมากัดกันอยู่นี่มากันได้เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล อะไร ป้าเวลาสอนลูกนะเวลากินข้าวนะห้ามงอแงถ้างอแงก็ไม่ได้กินนะ ได้รู้จัก เวลามีกับข้าวน้อยต้องกินพร้อมกัน
เอามาครับ
เดี๋ยวกัดกันดีเลย เซแม่เซแม่ เซแม่เซ โอ้ใช่2 ชั่วโมงติดเลยแล้วเลยนี่ สมัยก่อนเนี่ย บ้านป้ามีกับข้าวนี่ไข่สองลูกนี่ ตำป่นน้ำเยอะๆนะต้องกินข้าวพร้อมกันเพราะว่า กับข้าวมันน้อยข้าวเหนียวจิ้มเนี่ย ต้องให้อิ่มพร้อมกันห้ามคุยจ้ำอย่างเดียว ปนไข่
ไหนนอให้วันนี้คือเฮ็ดแต่ที่เฟสแต่
ถ้าต่อไปกับข้าวเราไม่มีเราก็จะซื้อแล้วก็จะซื้อไข่มาต้มแล้วก็ตำน้ำพริกทุกวัน
น้ำตก
ข้าวเหนียวจับอย่างเดียวเลยว่ะ
หวานเลยป้า
วนไปป่าวนไปเนี่ยสิบอกว่าจะจมไปนี่แหละ โอ้ยมันหนักเต็มกุ้งแก้มมันเอ็ดอาร์อะไรเลย
รอบปีน้อยไล่มารอบ
มาอยู่มาขึ้นน้ำมันไป มันมากินเขาก็ม่วงมาม่นนะ ม่วงสุกกินเลยเด้อกินเขาก็บอกม่วงไปผู้เฒ่า กินเขาก็บอกม่วงก็บอกแตงโม
ยายเด้กินยายก็กิน ยายกินข้าวกับแตงโมกับม่วง
ปกติอยู่แล้วเพราะเป็นอาหารคนแก่
ใช่
แปลก
กินแล้วมันกลืนง่ายนะ
ถ้าคุยเดี๋ยวไข่กระจายนะป้าแมนแหละ เด็กหญิงรอมกิน อย่าได้มันจะติดเหลืองมาหากันอยู่นี่ได้เบิร์ปิดเสียงไปก่อน เซเซ ไปแม่ไปแม่ไปแม่
เอาไหมนะเอาให้
อะไร
เอาแล้วนั่นไงอยู่เอาแล้ว
อ่า
บุ้งสามต้นก็
อย่ามาสร้างใจกันอยู่นี่ได้เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่ผักกวางตุ้ง
เซเอ้ยเซเอ้ยเซเด้อ
ไว้หลังบ้านป้า
ไม้มาหลายโพดหลายโพดเลยนี่ฮะป๊อดเป็นสิบเป็นเศร้า
ถอนกินสองมือแล้ว ถอนทีละสองต้นสามต้น
อิ่มหรือเปล่าลูก
ฮะ เดี๋ยว
ไปหิวตอนดึกไม่มีอะไรกินเลยจะไม่มีนะ
กินไม่รู้
ข้าวกินข้าว
มามามา
อ่า
มาลูกมาเข้ามา
กินข้าวกินข้าว หมาก็เยอะเด็กก็แยะใช่ค่ะ เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งคน นะ
เออเราบอก
เลี้ยงทั้งหมาเลี้ยงทั้งคนเลยตอนเนี้ย วันนี้เวลากินข้าวจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเพราะว่าถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะให้ลูกกินก่อนนะคะ แล้วก็พ่อแม่จะกินทีหลังนะเรียกถวยทีหลังไม่หลังเลย ถ้าลูกกินโพกินโพกอะพ่อกับแม่ก็จะเรียกไล่ถวยพี่น้องเลย
ป้ากูได้ดีอะไรถ้วยแน่
บอกไปแล้วปากก็ได้
ลูกกับป้าได้ดีอะไรถ้วยจริง
ไลฟ์สดเต็มที่เลยให้สมกับสติ๊กเกอร์ที่ได้มาวันนี้เป็นกำลังใจในการขนทรายนะคะทุกคน ต้นเนอพ่อหนูไม่กินข้าวลูก ไม่กินไลฟ์สด
ไปเด้
โอ้ยมันเปล่าทั้งพ่อพัฒนาหนึ่งนายย้อนมันเปล่าไปไลฟ์สด แต่ น้ำพริกไข่เป็นแบบไหนใช่เหมือนที่บ้าน อ๋อคุณประภาสี น้ำพริกไข่ก็คือเอาไข่ต้มนะคะ เอาไข่ต้มมาตำแล้วก็ บางครั้งก็ใส่พริกต้มก็ได้หรือไม่ก็ใส่พริกป่นก็ได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดๆนะ ผงนัวหน่อยๆก็ใส่ใบต้นใบหอมนะคะ หั่นลงไปก็เหมือนน้ำพริกปลาน้ำพริกทั่วไปค่ะเพียงแต่ว่าเราเอาไข่ทำ ถ้
โอ้
ามีคนกินเยอะแต่ว่ากลับน้อยแล้วก็ใส่น้ำไม่เยอะแล้วก็ใส่เกลือเยอะหน่อยให้มันนัวๆมากๆคนก็จะกินข้าวเยอะกว่ากลับนะคะเราก็จะอิ่มกว่านั้น
พ่อไม่อยากให้ออกมา
ป้ากินข้าวยังจ้า ให้เด็กกินก่อน แต่มันจะอร่อยมาก เราก็จะจ้ำจ้ำจ้ำน้ำมันก่อนนะคะเพราะว่าตอนมันจะแห้งทีหลัง กว่าตอนจะแห้งก็อิ่มไปแล้วเพราะเราใส่น้ำเยอะ อันนิกกี้นิกกี้อันนิกกี้ลงหน่อย อันนิกกี้ลงอันนิกกี้ลงนิกกี้จะกินนึ่งผักค่อยแล้ว นิกกี้ลงนิกกี้นิกกี้ลงไปแล้ว
ไอ้นี่ไง
นิกกี้ลงขนมันจะร่วงใส่ลูก ลุงเรียกไปเลยนิกกี้นะลุง เรียกนิกกี้ไปกินมะม่วงหน่อย
มันมีกับเขา จาน
ลุงเจียมลุงเจียมมันต้องมาเรียกเอาหางมันสะบัดไปทั่วแล้วน่ะ
ลูกขั้วเตานี่เหรอ
เอาลงเอาลงลุงเอาลง ลุง
นั่ง
เอาลงเอาลง
มอดแล้วบ่
เอาลงมาเร็ว
มานี่เร็ว
ไม่ได้แล้ว
นิกกี้
มันเห็นหมูมันเห็นหมู
นิกกี้ มานี่มา
ไม่ได้หางมันสะบัดไปทั่วเลยเดี๋ยวเข้าถ้วยเข้าชามไม่เอา
แล้วนิกกี้บุกพาข้าวแล้ว
ลุงจิมมี่อย่าพูดเล่นเอาลงเอาลง
มานี่มา
ต้องเจอโอ้จัดการแหม
หมดแล้ว
มันได้กินหมู
มึงก็มาเก่า
มันได้กินหมู
โอ้ตัวอ่อนกินข้าวกินให้ลูก ปันบักแดงลูกปันไห่นะ
ลูกหน้า12เดี๋ยวนับเบิ่งกัน1 2 3
บอกว่านายพันนายหมื่น
6 7 8 9
12มันหน่อยโพดต้องนายพันนายหมื่น
ไม่คนใส่มือเดียวสองมือก็จึงทัวนะป้า
อ้าวอีแม่จะคั่วพริกไล่แล้ว
อ่ะต้องปักตาบอกให้เป่าไฟคักคนรู้มากินข้าวน้ำแดงว่าสันว่า
กินข้าวก่อนเขาเลยลุงพัน
นิกกี้ปัดยุงให้ป้าว่าสันว่าเออทำไมแท้ๆแล้ว
แก้วเอาบ้าง แก้วนั่งยืนไปเถอะเขาเนี่ย
ตอนมาก็มีนิกกี้ตัวเดียวแล้วแต่พอจะมาก็ไม่รู้มาจากไหนเป็น10เขาเนี่ย ไม่มองสิบบอกพี่น้องไอ้หมากระไร10 จะกัดกันซะอีกแล้ว FC ค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะไลฟ์ต่อไปนะคะไลฟ์นี้หมาจะกัดกันแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวจะติดแดงติดเหลืองนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปกันเด้อ
เปรี้ยวเลยล่ะพี่
อย่าได้เฮ้ย อย่าได้เฮ้ย
อิ่มหลายเปรี้ยวเลย
เปรี้ยวกินแต่หัวคำ
เปรี้ยวมากินก่อนเขา
พาลูกมากินแต่